มาดูฝั่งสหรัฐบ้าง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แปลกจริง ๆ นะ ดัชนี S&P ห้าร้อย ทำสถิติใหม่อย่างต่อเนื่อง แต่ประมาณการของนักวิเคราะห์กลับต่ำกว่าระดับปัจจุบันถึง สามเปอร์เซ็นต์รู้ไหมว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแค่ไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์ ครั้งล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วง .com bubble นั่นแหละ การที่นักวิเคราะห์ล้าหลังตลาดมากขนาดนี้ อาจสะท้อนถึงการเติบโตที่เร็วเกินคาดการณ์หรืออาจเป็นสัญญาณเตือนว่าตลาดเริ่มร้อนแรงเกินไป การประกาศลงทุน ร้อย พันล้านดอลลาร์ของ NVIDIA ใน OpenAI เป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้ความคาดหวังเรื่อง เอ ไอ พุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง แต่พอเจอโรมพาวเวลออกมาแสดงความเห็นอย่างระมัดระวัง เกี่ยวกับอนาคตของเศรษฐกิจ ตลาดก็เริ่มสั่นคลอน S&P ห้าร้อย ที่ปิดที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ในวันจันทร์ ก็ปรับลงมาที่ หกพันหกร้อยห้าสิบหกจุดเก้าหก ในวันอังคาร ที่น่าสนใจคือ ในขณะที่ตลาดโดยรวมกังวล แต่บริษัทที่อยู่ใจกลาง เอ ไอ Ecosystem ยังคงได้รับประโยชน์ชัดเจน อย่าง Micron Technology ที่รายงานผลประกอบการแข็งแกร่งกว่าคาด รายได้เพิ่มจาก เจ็ดจุดเจ็ดห้า พันล้านดอลลาร์ เป็น สิบเอ็ดจุดสามสอง พันล้านดอลลาร์ในเวลาเพียงปีเดียว นี่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของอุปทานสำหรับหน่วยความจำที่ใช้ใน เอ ไอ Application ความต้องการ Memory Chips สำหรับ Data Center และ เอ ไอ Training จะยังคงเติบโตต่อไป ทำให้บริษัทเช่น Micron มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีต่อเนื่อง แม้ว่าราคาหุ้นจะผันผวนตามสภาวะตลาดโดยรวมก็ตาม